แกงเนื้ออีกแล้วครับ หางกะทิ เนื้อครับ พริกใส่ไปเลย น้ำตาล โอ้ น้ำปลา ใส่ผักครับ กะทิครับ
สวยเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ให้โอนให้แม่กันให้หมดนะพวกอีกอะไรอ่ะถ้าเองไม่อยู่อะ แม่ก็ทำอะไรบ้าง เนี่ยส่งที่เลยออนไลน์มาเอาก่อน
ปิดไฟ โหระพาสุดท้าย
ช่วยเหลือตัวเองได้
ตักเสิร์ฟได้เลยครับ
ถ้าไปออกโรงพยาบาลแบบได้เหมือนนะมันไม่เป็นหนักหรอก เพราะว่าเข้า พอออกจากท้อง
เสร็จแล้วครับ เขียวหวานเนื้อ
แล้วแบบ